นะครับตัวตีเมื่อกี้ติดติดขัดนิดนึงแล้วก็ ผมรู้สึกว่ามัน มันหลังจากที่เราออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสภาวะมันปลอดโปร่งอะครับผมจะจะพูดคำว่ามัน มันปลอดโปร่งแล้วมันมีความ สดชื่นหลังจากออกกำลังกายนะครับแต่หมายถึงว่าเราเราเราจะต้องออกกำลังกายใน ในกลุ่มที่เราไม่หนักจนเกินไปครับไม่ใช่ว่าเราเป็นเราไปออกกำลังกายหนักเกินกำลังเราหรือว่าสภาพร่างกายเราที่เราจะรับได้มันก็จะทำให้เราเกิดความ ก็เรียกว่าเหนื่อยล้าเกินนะครับก็เลยผมจึงแนะนำว่าให้เราเริ่มจากการเดินก่อนนะครับผมก็มองว่า ผมจริงๆผมก็อยากจะให้ ให้ทุกคน แบ่งเวลาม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 าเริ่มเพื่อเราจะ มามาเดินอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมว่าดีนะผมเห็นคนคนในครอบครัวคนใกล้ตัวผมได้เดินออกกำลังกายนะ ผมมีความสุขนะผมว่าดูแล้วมันเหมือนกับว่าเราได้เราได้ เราได้ดูแลตัวเราเองอะนะครับก็ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับเพราะว่า ก็ผมก็อยากจะมี ก็เรียกว่ามี มีมีแนวมีเขาเรียกว่ามี มีข้อมีมีแนวคิดอย่างนี้แล้วก็อยากจะมานำเสนอให้เพื่อนๆเผื่อว่าเราจะได้มามาพูดคุยกันในใน คืออยากจะเสนอให้เพื่อนๆได้ได้ ไปออกกำลังกายกันนะครับนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาต่อกันอีกทีนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ